คุณผู้ชมครับขยับไปต่อไปดูเมธาดารุมะ ผู้บริหารของดารุมะซูชิครับเมื่อวานนี้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วนะครับเดินทางกลับมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวทันทีนำตัวไปสอบเข้มเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ
กรณีกลุ่มผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของแฟรนไชส์ดารุมะซูชิครับหลังจากที่มีโปรโมชั่นคูปองราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็มีคนสนใจหลงเชื่อจำนวนมากเนี่ยนะครับแต่ว่าทางนายเมธาชลิงสุขเจ้าของแฟรนไชส์กลับปิดร้านแล้วก็หลบหนีไป แล้วก็เกิดความเสียหายต่างๆมากมายหลายด้านหลายฝ่ายเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ครับตำรวจกองปราบปรามพร้อมด้วยตำรวจปคบครับเข้าควบคุมตัวนายเมธาผู้บริหารดารุมะซูชินะครับที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิโดยตำรวจก็แสดงหมายจับในข้อหาฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หลังจากนั้นก็นำตัวไปสอบปากคำและดำเนินคดีที่กองบังคับการปคบนะครับ โดยนายเมธาก็มีสีหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลาครับ แล้วก็ยังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาด้วยนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจอาหาร แล้วก่อนหน้านี้มันเกิดปัญหาเรื่องของสภาพคล่องตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด
ครับ
พอมีปัญหาสภาพคล่องแล้วเนี่ยมีหนี้สินกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท เขาเลยคิดหาวิธีว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร เขาจึงตัดสินใจ ตัว voucher เนี่ยฮะ ตัวคูปองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่แหละ ตัดสินใจขายมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาครับซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริง
อืม
แล้วสามารถทำยอดขายได้ต่อวันเนี่ยตกวันละหนึ่งล้านบาทครับ ที่เขาตัดสินใจทำแบบนี้เพื่อนำเงินเข้าระบบแล้วเพื่อประคับประคองธุรกิจให้ไปต่อได้ หลังจากเจอกับปัญหาสภาพคล่องในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ว่าสุดท้ายไม่เป็นไปอย่างที่คาดคิดนะฮะ ไม่สามารถทำธุรกิจต่อได้จริงๆแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนแรกก็ตัดสินใจหลบหนีไป
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้เขาบอกว่าโอ้โหหลบหนีไปต่างประเทศแล้วเนี่ยตามที่มีข่าวไปสหรัฐ
อืม
นะครับไปดูไบต่อไปที่อเมริกาหลังจากนั้นเดินทางกลับมามาที่ไต้หวันต่อเครื่องกลับมาที่ไทยเมื่อวาน เขาบอกว่าถูกกดดันอย่างหนักหลายฝ่ายนะครับจากเจ้าหน้าที่ด้วยจากเจ้าหนี้ด้วยสุดท้ายตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทยครับ
พูดประมาณว่าเขา หมุนเงินไม่ทันเขาก็ขายหนึ่งเก้าเก้านะครับแล้วก็เอาเงินหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยซึ่งได้มายอดขายประมาณวันละล้าน นะครับก็เอามาเข้าสู่ระบบ แล้วก็มาเอามาใช้จ่ายในในระบบอันนี้คือสิ่งที่เขาให้การเท่าที่สอบถามในเบื้องต้นเนี่ยเขาก็บอกว่า หลังจากที่โดนทวงหนี้จำนวนมากนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะ ไปประเทศสหรัฐอเมริกา
เอาซึ่งในเบื้องต้นนะครับทางตำรวจเนี่ยก็ได้ทำการอายัดเงินนะฮะอายัดเงินได้อยู่หลักแสนบาทครับแล้วก็ตรวจยึดเงินสดที่ตัวเนี่ยนะฮะประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทแล้วก็หลังจากนี้จะทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลเส้นทางการเงินต่อไปนะครับเพราะว่าตัวเลขมูลค่าความเสียหายแล้วก็รายได้ก่อนหน้านี้ที่เป็นประเด็นเนี่ยโอ้โหจำนวนมากก็ต้องไปตรวจสอบว่ามีการยักย้ายถ่ายเทไปยังบุคคลอื่นหรือไม่ซึ่งถ้าหากพบว่าเส้นทางการเงินมันเชื่อมโยงไปถึงบุคคลอื่นอันนี้เข้าข่ายฟอกเงินนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องดำเนินการต่อรวมไปถึงจะขยายผลต่อด้วยครับว่ามีผู้ร่วมขบวนการหรือไม่แต่จนถึงขณะนี้ทราบว่ายังมีผู้ก่อเหตุคนนี้คนเดียวก็คือนายเมธาผู้บริหารของดารุมะซูชินี่แหละ
อืม
เป็นผู้บริหารจัดการทั้งหมดคนเดียวนะครับในเบื้องต้นตอนนี้นะ
ค่ะ อืม
ส่วนในชั้นสอบสวนครับพนักงานสอบสวนไม่ให้ประกันตัวและคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการนำตัวไปยื่นฝากขังต่อศาลในช่วงเช้าวันนี้ต่อไปครับ
อืม ตำรวจยึดเงินได้ประมาณหลักแสนนะคะ แต่ว่ามูลค่าความเสียหายร้อยล้านนี่ถ้าเป็นผู้เสียหายเนี่ยเครียดเลยนะพี่เอก
โอ้ไปถึงหลักร้อยล้านแล้วนี่ใช่ไหมฮะ
โอ้ใช่ร้อยล้าน